สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็ยืนอยู่ที่ ไร่งาดำ ที่ปางหมูนะคะ ห้วยป๊อกจาน ซึ่งเป็นไร่งาดำของป้าติ้งนะคะ ซึ่งเคยมาถ่ายทำไว้ และวันนี้นะคะ งาดำนั้นก็ได้ถูกเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ นี่ค่ะด้านหลังของดิฉันนะคะ เป็นงาดำที่เก็บเกี่ยวแล้ว เต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ทางนู้นก็ใช่ค่ะ จากไร่งาที่เราเห็นวันก่อนนู้นนะคะ ที่มาถ่ายทำไว้นะคะ ตอนนี้กลายเป็นแบบนี้แล้วค่ะ นี่คือต้นงาดำนะคะ ที่เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เขาจะใช้เคียวเกี่ยวนะคะ แล้วก็นำมามัดรวมกันค่ะ โดยใช้ตอกนะคะ อย่างนี้นะคะ จากนั้นก็นำเอา สามมัดนะคะ มาพิงไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้มันล้มนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ จากวันนั้นที่เราได้เห็นนะคะ ว่ามันเป็นต้น งานะคะ สูงๆเต็มไปหมด ตอนนี้กลายเป็นแบบนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ จากการสอบถามเกษตรกรนะคะ ก็ได้ให้ความรู้กับดิฉันว่า เขาจะนำงาเหล่านี้นะคะ ที่เก็บเกี่ยวนะคะ มาตากแดดไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ ถ้าแดดดีๆก็ประมาณ สิบ วันค่ะ แต่ถ้าแดดไม่ดีนะคะ ก็ ประมาณ สิบห้า วันค่ะ ถึงจะสามารถนำเมล็ดงาดำออกมา จากฝักของมันได้นะคะ เนี่ยค่ะ ฝักแบบนี้ค่ะ อันนี้ป้าติ้งก็บอกว่าตากแดดมาประมาณ สามวันแล้วนะคะ แล้ววิธีการนำเอาเมล็ดออกจากฝักนะคะ เขาก็จะเอาผ้ายางนะคะ มาปู นะคะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเคาะ เอาไม้เคาะอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อมันแห้งแล้วนะคะ เขาก็จะเอาไม้เคาะ กิ่งของงาเนี่ยค่ะ ลงบนผ้ายางนะคะ แล้วเมล็ดงาก็จะร่วงลงสู่ผ้ายางค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะรวบรวมเมล็ดงาดำนะคะ นำไปขายให้กับผู้ที่มารับซื้อค่ะ ป้าติ้งบอกว่าประมาณ ถังละ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้าเมล็ดงาแห้งดี แต่ถ้าไม่แห้งก็ประมาณ ได้ราคาประมาณห้าร้อยสามสิบนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือผลิตผลต้นงาดำนะคะ จากเกษตรกรในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งให้ผลผลิตอย่างที่เห็นนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม และดิฉันจะนำเสนอสาระความรู้มาให้รับชมในครั้งต่อไปอีกค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขอจบลงตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ